เนี่ยครับวัวเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ข้างล่างหาคือไม่ต้องรอไม้นั้นอย่างเดียวเราทำอาชีพอื่นเสริมได้เยอะแยะเพราะปลูกห่างกัน4 เมตรมันมีช่องตรงกลางเยอะแยะนะครับ ไปครับ อันนี้ครับไม่มีใครตัดนะครับ ไม้มันแพงมากเง่ามันเนี่ยในดินเนี่ยรู้ไหมเท่าไหร่ เฉพาะเง่ามันเนี่ยเฉลี่ยแล้วตกต้นละ5 กิโลกรัม5 กิโลกรัมก็ต้นละ50,000นะครับเฉพาะเง่าที่คุณทิ้งไว้ในดินเนี่ย มันก็เลยไม่มีใครทิ้งนะครับ ต่อไปครับ นี่นะครับเอาละต้นนี้จะขายละเวลาเขาจะขายไม่ต้องขุดทั้งเง่านะครับต่อไปครับ นะครับนี่อย่างนี้เลยอันนี้เห็นชัดๆทั้งเง่า แล้วมันโตเร็วไง ไม่ต้องเหมือนสักต้นสักเขาตัดเง่าเขาตัดตอเพราะอะไรอยากให้มันขึ้นเป็นตอ2ตอ3โดยที่ไม่ต้องปลูกใหม่ ไม้สักไม่แพงไม่เป็นไรครับแต่ไอ้ตัวนี้มันแพงอันนี้ครับนี่สำคัญเวลาคุณจะแซะกะพีนะวิธีการอันนี้ถ่ายรูปเห็นชัดๆเขาจะใช้เลื่อยโซ่ยนต์เนี่ยนะครับมาทำให้เป็นรอยก่อนนะครับขีดเพราะอะไรเวลาคุณใช้ขวานสับ มันจะแซะออกง่ายนะครับแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยขวานสับนี่มันยากนะครับแบบเนี้ยวิธีการทำพวกนี้รายได้เยอะนะครับ ต้นละ100 หยวนค่าทำต้นละ100 หยวนก็คุณมาเป็น100 ต้นเนี่ยเขาทำแป๊บเดียว 4-5 คนเขาได้เงินตั้งเท่าไหร่100 หยวนก็คือ500 บาท อันนี้คือราคาในจีนนะครับค่าแซะกะพีเนี่ยมีอาชีพนี้นะพวกนี้ถอดเสื้อเลยลุย วันวันหนึ่งหาเงินได้เยอะหลายหมื่นหลายหมื่นบาทนะครับต่อวันนี่ผมก็ไปดูแซะกะพีมาเรียบร้อยก็ไปชั่ง ต่อไปครับ ต่อไป ต่อไปครับ อันนี้สีมันจะเข้มหน่อยนะครับบางคนหลายๆท่านนะฮะเห็นสีเข้มแบบนี้ เอ้าแล้วทำไมสีบางต้นมันเข้มมันไม่เข้มผมบอกให้ง่ายที่สุดครับง่ายนิดเดียว ไอ้ตัวนี้ไม้มันเปียกอยู่นะฮะไม้มันเปียก ไม้มันเปียกนี่สีจะเข้มเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามันน้ำมันระเหยออกนะครับมันจะเป็นสีนี้ จะสีนี้แต่ถ้าเวลาคุณมาลงยูริเทนอะไรเรียบร้อยสีมันจะเข้มขึ้นมา เหมือนเดิมนะครับต่อไปครับถัดไป อันนี้คือตลาดไม้ต่อไปครับต่อไป ดร.เจษฎาอีกแล้วต่อไปต่อไป เนี่ยครับอยากให้เห็นว่าไม้ลำเล็กนะครับดูดีๆไม้ลำแค่นี้อายุ5 ปี 3 ปีขายกันแล้วเพราะอะไรมันไม่มี แล้วเขาปลูกใหม่ได้เยอะแยะในเมื่อเขาปลูกมาวันหนึ่งนะครับมันจะมีเมล็ดมีฝัก4 ปีผ่านไปมันมีฝักมีเมล็ดคุณสามารถไปปลูกเองเพาะเอง ผมไม่เคยสนใจในเรื่องของธุรกิจขายต้นกล้าอย่างเดียวเป็นหลักนะครับอันนี้อยากบอกเลยว่าผมแนะนำตรงๆคุณซื้อไปขออย่างเดียวให้ได้สายพันธุ์ที่ชัวร์ก่อนแล้วคุณไปขยายพันธุ์เองได้เยอะแยะ ถ้าคุณไปขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มคุณรู้ไหมขายแค่ต้นเนี้ย ต้นเล็กๆแบบนี้คุณยังได้ตังค์เลยถ้าคุณปลูกเป็นหมื่นๆแสนๆต้นคุณไม่จำเป็นต้องรอต้นใหญ่ก็ได้หมุนเงินไปก่อนแล้วถามว่ามันเสียหายไหมไม่เสียหายเพราะอะไรคุณมาปลูกเสริมได้อีกคุณก็มาปลูกเสริมใหม่เรื่อยๆไม่มีวันจบนะครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ไม่มีวันจบ ถ้าตลาดจีนเต็มผมจะพาไปขายตลาดยุโรปตลาดยุโรปเต็มผมพาไปขายตลาดอเมริกาตลาดอินเดียผมพาบุกไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้ ต่อไปครับ ต่อไปครับต่อไป ต่อไปครับลายพวกนี้โอเคต่อไป เดี๋ยวจะต้องต่อให้ดร.เจษฎาแล้วก็ คุณเลนะครับคุณเลหรือคุณบอลนะคนเดียวกัน ประธานบริษัทร้านกล้าแอสเซทซึ่งเกี่ยวกับธุรกิจของต้นกล้าตัวนี้นะครับดร.เจษฎาก็จะคุยเรื่องของกฎหมายเรื่องสัญญากับประเทศจีนนะครับสัญญาต่างประเทศถ้ามีคำถามเดี๋ยวยิงคำถามมาได้เต็มที่นะครับครับต่อไปก็เรียนเชิญนะครับคุณเลก่อนนะครับโอเค ภาคภูมิโพธนานะครับปรบมือให้หน่อยครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับรู้จักพี่โต้งกับดรเจษฎามาแล้วนะครับผมภาคภูมิพลนะน้องบอลหรือว่าน้องเรคนเดียวกันนะครับเป็นกรรมการบริหารของบริษัทไลฟ์แอคเซสนะครับผมดูแลตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ ขึ้นมาจนมาเป็นต้นกล้าแล้วก็มาขายนะครับแล้วก็พอขายเสร็จปุ๊บก็จะมาเข้าทางของหมู่ดรต่อนะครับมันเป็นขั้นตอนของเราจะมีอยู่3ที่นะครับวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของ กฎหมายพรบสวนป่าปี 2484 นะครับแล้วก็ไม้หวงห้าม 158 รายการของกรมป่าไม้นะครับหัวข้อที่ 2 ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไซเตสนะครับซึ่งจะเกี่ยวพันกับเรามากที่สุดนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของ E3 นะครับการขึ้นทะเบียนไม้เพื่อการส่งออกนะครับ หัวข้อแรกเลยนะครับผมขอเริ่มเลยแล้วกันมันอาจจะซีเรียสนิดนึงนะครับแต่ว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรามากที่สุดนะครับพักจากเรื่องตลาดนิดนึงมาดูเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับถ้าใครมีคำถามขอให้จดไว้แล้วก็ขอให้ถามทีเดียวเพราะว่าถ้าถามแทรกเนี่ยมันจะยาวมากเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับผมจะสรุปในตัวที่เกี่ยวกับเราตรงๆอย่างหัวข้อแรก กฎหมายของกรมป่าไม้ที่เกี่ยวกับไม้ยืนต้นนะครับข้อแรกเลยคือหนึ่งคือพรบกฤษฎีกากำหนดไม้หวงห้าม นะครับปี 2530 นะครับข้อที่2ก็คือว่ามติคณะรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีละข้อ รายชื่อไม้หวงห้าม158ชนิดไล่ตึ๊ดใน158ชนิด ไม่มีรายชื่อไม้ฮวงหัวลี่พะยูงไหหลำหรือพะยูงเวียดนาม ไม่มีอยู่ในบัญชีรายชื่อไม้หวงห้าม นะครับอันนี้ต้องให้ทุกคนเข้าใจก่อน พะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามนะครับชื่อวิทยาศาสตร์คือ Derwinckia odorifera ส่วนพะยูงเวียดนามเป็น Derwinckia tuminensis นะครับไม่มีอยู่ในบัญชีรายชื่อไม้หวงห้ามนะครับของไทย มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 นะครับผมจะขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับให้ชัดๆไปเลย เมื่อวันที่ 11 พ.ศ. 2551 นะครับเรื่องห้ามการนำเข้า ห้ามการนำเข้าไม้และสิ่งประดิษฐ์ที่ทำด้วยไม้พยุงรวมถึงห้ามส่งออกไปนอกราชอาณาจักรนะครับผมสรุปสั้นๆก็คือว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนปี 51 นะครับลงมติเห็นชอบห้ามการนำเข้าไม้และสิ่งประดิษฐ์ที่ทำจากไม้พยุงจากราชอาณาจักรกัมพูชา จากลาวรวมถึงห้ามส่งออกไม้พยุงทุกกรณี ออกไปนอกราชอาณาจักรนะครับอันนี้ของไทยเนาะห้ามนำเข้าและก็ห้ามส่งออกอันนี้คือมติครม.ปี 51 อันต่อไปนะครับ ปี 57 ละ คณะคสช.นะครับ ได้ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับพ.ศ. 2557 เกี่ยวกับไม้พยุงนะครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่ ปี 30 บัญชีรายชื่อไม้หวงห้าม158 ชนิดไม่มีไม้พยุงอยู่แต่มติคสช.แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 7 บอกว่าไม้สักยางนาชิงชันเกล็ดแดงอีเม่ง หนึ่งก็ไล่มาจนถึงไม้พยุงนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นอยู่ที่ใดในราชอาณาจักรเป็นไม้หวงห้ามประเภทก นะครับ บรรจุปี 57 บรรจุไม้พยุงลงไปอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันกับไม้สักไม้ยางนา ซึ่งการดำเนินการตัดฟันไม้พยุงไม่ว่าจะอยู่ที่ใดมาใช้ประโยชน์ ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่อันนี้ทุกคนหลายๆคนน่าจะทราบข้อมูลตรงนี้ถูกต้องไหมครับซึ่งก็เห็นข่าวปัญหาตัดไม้โค่นล้มบ้างไม้อะไรบ้างก็ตามนั้นเลยครับ ไม่อยากพูดเยอะเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ พระราชบัญญัติสวนป่าปี 58 ไม้มีค่า 58 ชนิด นะครับใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ได้ตรงนี้ใครมีสวนป่าเยอะก็โชคดีไปเผื่อจะเอาไปกู้ตังค์ นะครับนะครับรายชื่อมัน 58 ชนิดตอนนี้คือเฟสแรก 58 ชนิดนะครับเฟสต่อไปก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอันนี้ข้อมูลที่เราอัปเดตได้รับการอัปเดตนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องพรบสวนป่าปี 2484 และก็ฉบับแก้ไขต่างๆคำจำกัดความทุกคนมาจากต่างถิ่นต่างที่กันเท่าที่ผมรวบรวมได้ไม้พยุง บางที่เรียกกระยุงกระยงประดู่ลายก็มีชลบุรีแดงจีนพยุงก็มีประดู่แสนพยุงไหม นะครับประดู่ต้มอะไรพวกนี้ครับ ชื่อทางการตลาดชื่ออังกฤษเขาเรียก Blackwood Rosewood Siamese Wood Rosewood นะครับ Thailand Rosewood นะครับอันนี้ชื่อภาษาอังกฤษ และอีกตัวหนึ่งก็คือว่าชื่อวิทยาศาสตร์ชัดๆเลยของพยุงไทยคือ Derbyia cochinchinensis นะครับถ้าพูดถึงพยุงในบ้านเราก็คือตัวนี้ นะครับ อ้าวทีนี้ พยุงไหหลำพยุงเวียดนามที่เราพูดถึงมันไม่ได้มีในนี้เลยครับ ที่พูดมาทั้งหมดพรบป่าไม้ไม้หวงห้ามไม่ได้มีชื่อตัวนี้เลย แม้แต่ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีเลย ปัญหาก็เกิดครับมันไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อน ถูกต้องไหมครับ ถิ่นกำเนิดก็ไม่ได้อยู่ในเมืองไทย ถูกไหมฮะ ไม่มีอยู่ในบัญชีรายชื่อไม้หวงห้ามของไทยด้วย นะครับชื่อวิทยาศาสตร์ก็คนละชื่ออีก นะครับของไทย Derbyia cochinchinensis ของไหหลำ Derbyia odorifera ของเวียดนาม Derbyia tonkinensis นะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คนละตัวทุกอย่างคนละตัวอีก แต่มันติดอยู่ในบัญชี2ไซเตส แนบท้าย อนุสัญญาไซเตสนะครับ กลุ่มวิจัยอนุสัญญาด้านพืช สำนักคุ้มครองพันธุ์พืชชื่อภาษาอังกฤษไซเตสภายใต้ กรมวิชาการเกษตร นะครับ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะฝ่ายปฏิบัติการตามอนุสัญญาไซเตสด้านพืช เป็นองค์กรระหว่างประเทศนะ ไม่ใช่องค์กรของไทยอย่างเดียว ไซเตสทำยังไง ไซเตสก็ต้อง ร่าง หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขขึ้นมา เพื่อขึ้นทะเบียน ขอขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงนะครับหรือแปลงปลูก พืช อนุรักษ์ประเภทไม้ยืนต้น เพื่อการส่งออก มันก็คือตรงกับเรา ก็คือไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยครับ Derbyia tonkinensis Derbyia odorifera ไอการขอขึ้นทะเบียนพวกนี้มันตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืชพ.ศ. 2518 มันจะมีตากำหนดไว้ทุกอย่างนะครับผมสรุปมาให้สั้นๆอันนี้ผมจะอ่านให้ดูนะครับอ่านให้ฟังเนาะเพราะว่ามันรายละเอียดมันค่อนข้างสำคัญ นะครับทุกท่านจะได้ทราบนะครับ พืชที่อยู่ในสกุลพยุง Derbyia spp นะครับ มะฮอกกานีก็ Swietenia spp นะครับ และไม้ยืนต้นอีกหลายชนิด จัดเป็นพืชที่อยู่ในบัญชีแนบท้ายอนุสัญญาไซเตสนะครับ ซึ่งประเทศสมาชิกอนุสัญญาไซเตส ถือว่าพืชเหล่านี้มีสถานภาพเสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์ในธรรมชาตินะครับของไทยก็พยูงไทยเนาะ ของจีนก็พะยูงไหหลำ เขาก็เป็นไม้หวงห้ามเราก็เป็นไม้หวงห้าม นะครับจำเป็นจะต้องมีการควบคุมการค้า นะครับระหว่างประเทศโดยระเบียบกำหนดให้ประเทศผู้ส่งออก ตอนนี้ถ้าเราปลูกพะยูงไหหลำหรือพะยูงเวียดนามเราเป็นประเทศผู้ส่งออก นะครับ จะต้องออกหนังสือ อนุญาตส่งออกและประเทศผู้นำเข้า ถ้าเราส่งไปจีนหรือประเทศอื่นๆเขาก็ต้องตรวจสอบกลับมาที่เรา นะครับ ว่าหนังสือนั้นอยู่บนพื้นฐาน ชนิดพันธุ์ที่ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และไม่อยู่ในสถานภาพเสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์ นะครับชัดเจนอันนี้คำจำกัดความของไซเตสที่เขาให้มาตรงนี้เป็นร่างเลยครับยังไม่เสร็จ นะครับ เข้ามาที่ประเทศไทย พระราชบัญญัติพันธุ์พืชปี 2518 นะครับ จัดให้ พืชในบัญชีแนบท้ายอนุสัญญาไซเตส ที่เป็นพืชอนุรักษ์ที่เรานำเข้าส่งออกจะต้องได้รับ หนังสืออนุญาตจากไซเตสนะครับ และการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกถือว่าเป็นการขยายพันธุ์เพื่อส่งออกและทำให้ประเทศ ที่เป็นผู้นำเข้าเชื่อมั่นว่าประเทศไทยครับออกหนังสือ อนุญาตอย่างถูกต้องตรงไปตรงมานะครับ จะมีพ่อแม่พันธุ์ที่ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ขัดต่อกฎหมายภายในประเทศ นะครับซึ่งข้อนี้มันจะไปลิงก์กับ ร่างต่างๆที่ไซเตสออกมาว่าคุณ ชอบด้วยกฎหมายไหม ทั้งกฎหมายระหว่างประเทศ และกฎหมายภายในประเทศ กฎหมายระหว่างประเทศก็คือไซเตส ที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับส่วนกฎหมายภายในประเทศก็คือว่าคุณไม่ขัด กับพรบป่าไม้สวนป่าอะไรเอ่ยทั้งหลายแหล่ไม้หวงห้ามอะไรเอ่ยทั้งหลายแหล่นะครับ